ไม่ใช่งานง่ายนะงานทูตเนี่ยงานทูตไม่ใช่ ยกแก้วแชมเปญดื่มหรือไปค็อกเทลแล้ว พูดไทยแลนด์นู่นไทยแลนด์นี่มันเป็นเรื่องของสมัยนี้ต้องเข้าใจเขา ต้องเข้าใจเรารู้จักตัวเราเอง แล้วรู้ว่า นโยบายของกระทรวงนโยบายของประเทศ นโยบายของรัฐบาลความต้องการค่านิยมของของ ประชาชนเป็นอย่างไร ไม่ยืไม่ลืมจุดยืนของประเทศ และนโยบายของประเทศ รักษาความเป็นมิตรด้วย ประนีประนอมในสิ่งที่ควรประนีประนอม ความเป็นกลางในใจความสงบนะความเป็นกลางในใจก็สำคัญ เพราะว่าการจะไปอยู่ประเทศเขาก็ต้องมี sympathy หรือมี friendship กับเขาบ้าง อะไรที่มันไม่ถูกอะไรที่ไม่ตรงกับประเทศชาติของเราก็เอามาคิดไว้ แต่เราก็ต้องรักษาความเป็นมิตร ความประนีประนอมอย่างน้อยในมารยาทให้ได้ดีเพื่อเพื่อทำงานได้อยู่กับเขาก็ต้องทำงานได้